สวัสดีครับ วันนี้ก็ ลงมารับโหลดที่เมืองอาร์แคนซัสซิตี้นะครับเอ่อรัฐแคนซัสนะครับ จะรับโหลดนี้ ไปจอดตู้ทิ้งไว้ที่โทปิก้าแคนซัสนะ แล้วก็จะเอาตู้เดิมที่ตัวเองลากมากลับบ้านนะครับ รอไปส่งวันจันทร์ที่ริชมอนด์อินเดียนานะ อีกแล้วครับ ติดรถไฟเหมือนเดิมครับผม อยากรู้รถไฟอเมริกาจะยาวไปไหนครับ ยิ่งรีบอยู่วันนี้ไม่รู้ชั่วโมงจะขับ ทันถึงบ้านหรือเปล่านะครับ เฉพาะโหลดนี้นี่วิ่งมารับ ไปกลับมีห้าร้อยโลครับ แล้วต้องอ้าวหมดแล้ว ว้ายพูดยังไม่ทันหนึ่งหนึ่งนาทีเลย นี่ก็ใกล้ถึงที่รับของนะครับ เหลืออีกสี่สิบห้าไมล์ สี่สิบห้าไมล์ประมาณเท่าไหร่เจ็ดสิบโลนี่นี่ครับ โอ้วันนี้รอรถไฟไม่นานทุกคน สงสัย มันน่าจะผ่านไปนานแล้ว ปกตินี่รอนานมากนะครับ รถไฟเนี่ย วันนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับทุกคน อากาศ ดีมาก เอาดีจริงๆวันนี้จะกลับบ้านก็กลับได้ตั้งแต่โหลดรับมาเมื่อวานแล้ว แต่ว่า อยากรับงานเพิ่มครับ เอาเงินเพิ่ม นิดๆหน่อยๆห้าร้อยโล งานง่ายๆครับ ตู้ก็ไม่ต้องล้างเพราะว่าเขาล้างมาเรียบร้อยแล้วไปรับมาแล้วก็ เดี๋ยวจะเอาตู้ไปรับของแล้วก็เอาไปปลดตู้ทิ้งไว้นะครับ งานง่ายๆ drop and hook ไม่ต้องเอาของลงครับ ไม่เสียเวลา โหลดนี้เขาขอมานะครับ ให้ช่วย ผมก็เลยเอาก็เอามา กลับบ้านช้าหน่อยครับทำเงินเพิ่ม พอดีเอ่อ week นี้เข้าบ้านบ่อยครับ เพิ่งออกมาเมื่อวันพุธนะ นี่วันศุกร์แล้วกลับเข้าบ้านอีกแล้ว เส้นนี้ก็เหยียบได้เอ่อหกสิบห้าไมล์ต่อชั่วโมงนะครับทุกคนหรือประมาณร้อย ร้อยห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ เส้นนี้ ก็วิ่งตามป้ายถนนครับผม เส้นนี้ก็เป็นเส้นนอกๆนะครับ ลัดลงไป โผล่ข้างล่าง วิวบรรยากาศ ทุ่งบ้านนอกครับ ตอนนี้อากาศข้างนอกอยู่ที่เจ็ดสิบห้าฟาเรนไฮต์นะ ไม่รู้ว่าเป็นองศาเซลเซียสเท่าไหร่นะครับ ลอง search ดูนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวพบกันที่ส่งของครับ เอ้ยที่รับของครับผม เอ่อหลังจากผ่านไปประมาณ สี่สิบ นาทีนะครับ ตอนนี้ก็ จะถึงเอ่อ ที่ขึ้นของแล้วนะครับ ตอนนี้เหลือประมาณ สอง ไมล์นะ เกลียดมากเลยทุกคนวงเวียนงี้ ล้ออะไรเล็กๆนะ โหลดนี้ที่มารับคิดว่าน่าจะเป็นในนี่นะครับ เป็นเอ่อ แป้งถั่วเหลืองนะครับ ก็ ที่ที่ผมจะเอาโหลดไปไว้เนี่ยส่วนมากในโรงงานนั้นจะรับพวกเอ่อผงที่เป็นอาหารนะครับ อย่างเช่นแป้งแป้งข้าวโอ๊ตอย่างเงี้ยที่เอาไปบดเป็นผง แป้งถั่วเหลือง มีอะไรอีกอะแป้งข้าวโพดแป้งมันสำปะหลังอะไรเงี้ยนะครับ พวกโหลดที่เป็นเอ่อ เกี่ยวกับอาหารเนี่ย มันจะจ่ายดีกว่าพวกที่เป็นโหลดแบบพวกพวกทรายพวกเอ่ออะไรอย่างนี้นะครับ ถ้าเป็นอาหารเนี่ย เหตุผลที่มันจ่ายดีเพราะว่าขั้นตอนการส่งขนส่งเนี่ย จะค่อนข้างเข้มงวดกว่าปกตินะครับ ก็คือเขาจะค่อนข้างพิถีพิถันนะครับ เอ่อตู้เตอร์ที่จะเอาไป โหลดเนี่ยนี่ก็ต้องทำการเช็คตรวจอยู่ตลอดนะครับ คือเขาจะค่อนข้างละเอียดมากนะครับ เกี่ยวกับพวกอาหารอะไรเงี้ยเขากลัวเรื่องเอ่อ สิ่งแปลกปลอมข้ามประเภทนะครับ อาหารแต่ละชนิดอะไรอย่างเงี้ย โดยเฉพาะถ้าเป็นพวกอาหารสัตว์นี่ก็จะเข้มงวดเหมือนกันนะครับ ดีไม่ดี <laughs> การขนส่งยุ่งยากเท่าที่ได้ยินมาคือการขนส่งจะยุ่งยากกว่าพวก อาหารคนอีกนะครับ คือการตรวจตู้อะไรเงี้ยหลังจากเราล้างเสร็จอะไรเงี้ยเขาจะเข้มงวดมาก นั่นคือเหตุผลที่ส่วนมากเกี่ยวกับอาหารจะจ่ายสูงกว่าพวก โหลดที่ไม่ใช่อาหารนะครับ ซึ่งบริษัทผมส่วนมากจะวิ่งโหลดอาหารซะส่วนมากนะครับ ที่เกี่ยวกับอาหารการกินนะครับ เคยมาแล้วที่นี่ครั้งหนึ่งเนี่ยถึงแล้วทุกคนซ้ายมือ เข้าตรงไหนวะ เคยมาครั้งเดียวครับ รู้สึกว่าที่นี่จะต้องถอยจุดบอดด้วยนะ หวังว่าจะไม่ต้องต่อคิวนะครับวันนี้รีบด้วย ตรงนี้ป่าวะ
What's the deal, Porky? The shitter got you plugged up. In a mile.
โอเคครับทุกคน ขอตัวไปเช็คอินก่อนครับ นี่ก็จะเป็นที่ที่ถอยเข้าไปนะครับ เราต้องเอ่อถอยจากตรงนี้นะ แล้วก็เข้าไปข้างใน เพื่อที่จะโหลดของนะครับ ก็หลังเช็คอินเมื่อกี้ก็ได้เข้าเลยครับ เนี่ยฮะข้อดีของงานผมที่ลากแบบนี้คือ คนวิ่งน้อยครับ เวลาไปขึ้นของลงของก็จะได้เข้าเลยนะครับ ส่วนมากจะไม่ค่อยมีเวลานัดนะ ก็ถึงเมื่อไหร่ก็ได้เลยครับ มันไม่ค่อยมีคนรอเยอะ ตอนนี้ต้องถอยฝั่งบอร์ดเข้าครับทุกคน มันดูเหมือนกว้างนะครับ แต่ว่าถ้าไม่มีรถคันนั้นอ่ะ เข้าได้ง่ายอยู่ครับ แต่พอรถคันนั้นจอดขวางแล้วเนี่ย บางทีมันมันหมุนวงไม่พอนะ หางมันยังไม่เข้าช่อง แล้วว่าไอ้ทางเข้าเนี่ยมันมีเหล็กกั้นนะครับสองฝั่ง มันจะค่อนข้างแคบอยู่นะ ถ้ามองจากฝั่งบอร์ดนะ นี่ครับ เอ๊ะดูธงชาติสวยไหมล่ะคันนี้ นี่คือสิ่งที่ผมเห็นนะทุกคน ถ้าหัวบิดนี่คือหัวจะตรงนะ ถ้าหัวบิดปุ๊บนี่คือมองไม่เห็นแล้วนะครับ นี่ฮะ เดี๋ยวเราจะยัดเข้า นะคือสิ่งที่ผมเห็นนะทุกคนเวลาหัวบิดนะนะครับ เวลาถอยรถเนี่ย โอเคครับ เริ่มหัวเริ่มตรงแล้ว นี่เริ่มง่ายหน่อยละแคบมากนะทุกคนที่เนี่ย อ่าตอนนี้ก็เข้าเรียบร้อยแล้วครับ พอมันมีไฟแดงปุ๊บเขาก็จะมีคนมาโบกให้นะครับ เพราะว่าข้างหลังมันจะเป็นช่องนะ มีคนถอยชนบ่อยอยู่นะครับ เราจะปิดโกดังครับผมเตรียมโหลด การโหลดแป้งก็ จะเอ่อต่างจากอันอื่นนิดนึงนะครับ รอบนี้คือเขาไม่จะไม่ได้โหลดจากฝาข้างบนนะ มันจะมีท่อบ้องข้างหลังนะครับ จากท้ายตู้ คือเขาจะเป่าเข้ามาจากท้ายตู้เลยครับ แล้วมันก็จะเป่าเข้ามายันรูหน้ารูสองรูสามรูสี่อะไรเงี้ย ก็คือมันจะเป่าวนเข้ามาเลยนะ ลมจะเข้ามาแรงมาก แต่ส่วนมากแล้ว เวลามาเป่าเงี้ยมันจะมาหนักหน้านิดนึงครับ โดยปกติแล้วนะ ตู้นี้มันเป็นตู้ยี่ห้อ เจ เอ็น แอล มันมันโหลดข้างหน้าได้ สองหมื่นหนึ่งพัน ข้างหลัง สองหมื่นเจ็ดพัน นะครับ แต่ว่าหนักหน้าไม่เป็นไร เพราะว่าผมจะวิ่งแค่ หนึ่งร้อยแปดสิบ ไมล์นะ ซึ่งมันไม่มีด่าน ไม่เป็นไรครับ สบายตัว โอเคครับ ขอตัวโหลดกันครับ เดี๋ยวมาพบกันตอนเสร็จครับผมครับ หลังจากสองชั่วโมงครึ่งผ่านไปทุกคน กำลังงีบได้ที่เลย เสร็จแล้วครับ ตอนนี้ก็โหลดเสร็จแล้วนะ ค่อนข้างหนักเลยครับ ใส่มาปกติจะโหลด สี่หมื่นแปดพัน นะ ตอนนี้เอ่อใส่มาทั้งหมดเอ่อ สี่หมื่นแปดพันเก้าร้อย นะครับ ตอนนี้โหลดหนักหน้า เดี๋ยวเราจะต้องหาเนินกระแทกนะครับ เพื่อเอาน้ำหนักออกจากเพลาหน้านิดนึงนะ เอ่อ ตาช่างไม่มีหรอก ด่านตาช่าง แต่ว่ามันหนักข้างหน้าไปครับ เดี๋ยวเราจะกระแทกไปข้างหลัง มาครับ อันนี้เราจะหนักหน้านะ เดี๋ยวเราจะเอาเนินตรงนี้นะครับ เพื่อ เพื่อไหลลงข้างหลังหน่อยนะครับ เพราะว่าถ้าพื้นเรียบๆเอาไม่ไปครับ ดูนะ อันนี้น้ำหนักผมแบกได้อ่ะหกสิบห้าปอนด์นะครับ อันนี้ขึ้นไปเจ็ดสิบกว่าเลยนะทุกคน เดี๋ยวเราจะเข้าเกียร์ถอยหลังนะครับ แล้วเราจะใช้เบรกเทรลเลอร์นะ จริงๆใช้เบรกหัวก็ได้ แต่ว่าไม่อยากให้มันไปกระแทกหัวนะครับ อันนี้ปล่อยรถไหลครับ ปล่อยรถไหล แล้วก็ดึงเบรกเทรลเลอร์ครับ โอเค เดี๋ยวเราปล่อยไหลสักทีนะ กระแทกแรงๆ รถก็จะนิ่งนิดนึงนะครับ ตอนนี้ไหลลงมาเหลืออยู่หกสิบกว่านะ แต่ว่ามันเป็นเนินนะ ปล่อยไปเจ็ดสิบ เดี๋ยวอีกสักดอกหนึ่งอืม ตอนนี้เหลือหกสิบกว่านะครับ น่าจะได้แล้วทุกคนหกสิบกว่าตรงนี้ก็คือน้ำหนักจะอยู่ประมาณ สามหมื่นสามพัน กว่านะครับ อืม แม่งไปเจ็ดสิบอีกแล้วนะ อ่า หลังจากกระแทกน้ำหนักเสร็จเราจะออกเดินทางแล้วทุกคน ต้องใช้เวลาเดินทางประมาณสามชั่วโมงนะครับ หรือประมาณสองร้อยไมล์นะ ฝนก็ตกครับ จะไปถึงที่วางตู้ประมาณเกือบสองทุ่ม สองทุ่มเสร็จผมต้องขับรถกลับบ้านอีกประมาณเอ่อสี่ชั่วโมงกว่านะครับ คืนนี้น่าจะมีถึงบ้านเที่ยงคืนได้ครับโอ้ย ฝนก็ตกทุกคนเลย เออเวลาฝนตกนี่รถใครไม่เปิดไฟอัตโนมัตินี่ต้องคอยสังเกตเปิดไฟด้วยนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะ เพราะว่าเวลาวิ่งในฝนตกเนี่ย มองไม่เห็นจริงนะครับ เวลาละอองน้ำมันขึ้นมาเอาลูกพี่แทงเกอร์ใส่เข้าไปโหลดครับวันนี้ชั่วโมงขับเหลือทั้งหมด เจ็ดชั่วโมงห้าสิบห้านาทีฮะ เราจะใช้ไปส่งของประมาณ สามชั่วโมง เหลือห้านะครับ ขับกลับบ้าน น่าจะพอดีครับ น่าจะเหลือชั่วโมงกลับบ้านได้พอดีอยู่ตึกนี่ข้างหน้าเนี่ยเป็นอีกบริษัทเดียวกันนะ ที่ผมไปรับเมื่อกี้ มันจะมีสองที่ครับ ที่นี่ก็เป็นหนึ่งในที่นั่น แต่ว่าที่นี่จะแคบครับ เนี่ยมันจะต้องถอยเข้าไปในซอกเนี้ย เนี่ย เราก็ต้องถอยเข้าไป นี่ก็เป็นวิวบรรยากาศระหว่างทางนะครับตอนนี้อยู่เส้น ยู เอส หนึ่งร้อยหกสิบหกนะครับ เดี๋ยววิ่งไปข้างหน้า ไม่ไกลมาก มันจะไปตัดชนกับเส้น Interstate สามสิบห้า นะ จะเป็นเส้น toll road นะ เหมือนทางด่วนนะครับ ในรัฐแคนซัสนะ เส้น สามสิบห้า เนี่ย Interstate เนี่ย จะขวางยาวเลยนะครับ ขวางตั้งแต่จากมินนิแอโพลิสจากมินนิโซตานะฮะ ยาวลงไปถึงนู่นครับ เท็กซัส ลาเรโด ติดชายแดนเม็กซิโกนู่นเลยนะครับ เส้น สามสิบห้า เนี่ย ที่ว่าผมจะเข้าไปโผล่นะเอ่อหลังจากออกเส้น ยู เอส หนึ่งร้อยหกสิบหก ไปแล้วนี่ เข้าเส้น สามสิบห้า ก็ยาวเลยครับ ร้อยกว่าโล เออ ร้อยกว่าไมล์ครับ นี่ก็เป็นทุ่งบรรยากาศบ้านนอกนะครับ ในรัฐแคนซัสนะทุกคน ฝั่งนี้ก็จะเป็นสวนอะไรไม่รู้นะครับ วันนี้ฝนตกอากาศดีครับ ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบ ฟาเรนไฮต์นะทุกคน <coughs> ไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะครับ ลองไปดูเอานะ ขับรถนี่ก็ไม่ได้เหยียบคันเร่งนะครับ ก็ตั้งความเร็วอัตโนมัติเอานะครับ นี่บรรยากาศสวยมากฮะ บ้านนอกอเมริกาครับผม อย่างที่ผมบอกว่าบางทีเวลาฝนตกหนักๆทุกคน เวลารถเล็กเขาไม่เปิดไฟนะครับ เวลาที่รถเล็กจะแซงเราอ่ะ ละอองจากรถบรรทุกเนี่ยมันจะออกไปนะ แล้วบางทีอ่ะ เราจะมองไม่เห็นนะครับ เวลาที่แบบไม่เปิดไฟแล้วแซงขึ้นมาอะไรเงี้ย อันตรายนะครับ ขนาดว่าเวลาฝนตกหนักๆ มีรถเปิดไฟนะฮะ รถเล็กเปิดไฟนะ บางทียังมองเป็นดวงเล็กๆเลยนะครับ เพราะว่าละอองมันมันขึ้นนะครับ อันนี้คือฝนไม่ตกแล้วนะ แต่ถนนเปียกเฉยๆเห็นไหม มันก็จะมีละอองหน่อย แต่ถ้าฝนตกหนักๆนี่ละอองจะเยอะมากครับ นะครับ เดี๋ยวเราไปดูตอนขึ้นเส้น สามสิบห้า กันครับ อ่าสำหรับคนที่ชื่นชอบ ดูคลิปสไตล์วิวถนนอย่างนี้นะครับ ก็ฝากคอมเมนต์นะครับ รอบหน้าจะทำคลิปเพิ่มนะ ก็สำหรับช่องทางการติดต่อหลักๆที่ผมทำก็จะมีทางเพจ Facebook เจ้าสัวหัวลากนะครับ แล้วก็ทางช่อง YouTube นะครับ ชื่อเดียวกันนะครับ เจ้าสัวหัวลากนะ อ่า ใครอยากติดตามนะครับ ขอบคุณที่ติดตามครับผม อันนี้เราจะขึ้นเส้น Interstate สามสิบห้า แล้วนะทุกคน ก็จะเป็นเส้นหลักนะครับ เป็น ตรงนี้จะเป็นทางทางด่วนนะ เส้นทางด่วน คือแคบแท้วะ ปีนซะ โอ้ ไม่ปีน ไม่ปีน ประเทศในอเมริกาก็จะเป็นประเทศค่อนข้างใหญ่นะครับ ถนนแต่ละรัฐแต่ละเมืองก็จะห่างกันไปนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นถนนยาวๆกว้างๆเลยนะฮะ นี่เราก็จะเบี่ยงเลนเข้าครับผม เขาก็จะมีช่องให้ทำความเร็วก่อนนะครับ เนี่ยเขาจะมีช่องให้เราทำความเร็วขึ้นก่อนนะ แต่ว่ารถหลังเขามาเขารู้ครับ เขาก็จะทำการเอ่อเบี่ยงออกให้เรานะครับ เนี่ยเห็นไหม เขาก็จะวิ่งออกเลนนอกนะ ทั้งรถบรรทุกรถเล็กนะครับ ขอบคุณลูกพี่ เส้นนี้ ตอนนี้เอ่อ ถนนให้ทำความเร็วได้ที่ เดี๋ยวผมจะมาบอกนะครับ มันจะมีป้ายนะ เวลาที่เราเบี่ยงออกมา มันจะมีป้ายนะครับ ทุกถนนจะมีป้ายกำหนดความเร็วอยู่นะครับ เส้นนี้ให้เหยียบได้ไม่เกิน เจ็ดสิบห้า ไมล์ต่อชั่วโมงนะครับ ขั้นต่ำห้ามต่ำกว่า สี่สิบ สี่สิบ ก็จะอยู่ที่ประมาณ หก หกสิบ กิโลเมตร หกสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ แล้วก็เหยียบได้ไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ แต่ส่วนมากคนก็จะเหยียบเกินนิดหน่อยครับ ประมาณสักร้อย ร้อยยี่สิบห้าอะไรเงี้ยได้อยู่ครับ โอ้ยโหลดหนักแท้ ป้ายนั้นที่เขาโชว์อยู่ก็จะใช้ได้ทั้งรถเล็กรถใหญ่นะครับนะ ไม่ได้แยกนะครับ ว่าเอ้ยรถบรรทุกวิ่งเท่านี้รถใหญ่เท่านี้เอ่อรถเล็กเท่านี้นะครับ จะใช้ป้ายเดียวกันนะครับ โอ้ยลูกพี่แซงอีกแล้ว ลูกพี่ ผมไปแล้วลูกพี่ สงสารนะ พี่ไปก่อนเลย บริษัทเดียวกันเลย บริษัทนี้กับบริษัทนั้น โอ้ยฟ้าแลบ อ่ะไปไปลูกพี่ไป เราก็ตามมารยาทนะ เราก็จะชะลอให้เขาหน่อยนะ เพราะเรารู้ว่ารถนี้จะล็อกความเร็วไว้นะครับ เราขับรถเราก็จะรู้นะว่าบริษัทไหนจะล็อกความเร็วประมาณเท่าไหร่นะครับ คิดว่าคริสเนี่ยน่าจะประมาณหกสิบเจ็ด หกสิบแปดนะฮะ เขาให้เขาขวางซ้าย เพราะว่าเขาเบี่ยงให้เรานะ ถ้าเขาขวางแช่เขาจะน่าเกลียดนะครับ เราก็จะให้เขาเข้านะ เพราะว่าถ้ารถเล็กต่อท้ายเขาเห็นไหม เขากระพริบไฟบอกทุกคนเห็นไหม เพราะว่าผมกระพริบไฟหน้าบอกเขานะครับ ว่าเข้าได้เลยพ้นแล้ว เขาก็จะทำการกระพริบไฟท้ายนะครับ คันนี้ก็จะมีปุ่มกระพริบไฟท้ายนะคน เราจะกดตรงนี้นะ เนี่ยข้างข้างหลังเนี่ย มันจะกระพริบไฟท้ายนะครับ เพื่อส่งสัญลักษณ์บอกคนหลังนะว่าขอบคุณนะครับ เฮ้ครับทุกคน ขอตัวเดินทางอีก หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ ไมล์ครับ ได้แล้วเราไปดูกันที่ drop ตู้นะ แล้วพ่วงตู้ตัวเองกลับบ้านครับผม เจอกันครับ นี่ครับ นี่ก็เหลืออีกสามไมล์ครับ จะถึงเอ่อลานจอดของบริษัทแล้วครับ เดี๋ยวเราจะเอาตู้นี้ไป drop ทิ้งไว้นะครับ แล้วก็จะพ่วงตู้ตัวเองครับ ตู้ตัวเองที่จะเอาไปส่งวันจันทร์นะครับ เออเดี๋ยวหลังจากนี้จะพ่วงตู้เสร็จเดินทางกลับบ้านครับ ประมาณสองร้อยเท่าไหร่สองร้อยห้าสิบ หกสิบไมล์มั้งครับ หรือประมาณสี่ร้อยกิโลเมตรนะ จะใช้เวลาเดินทางเวลาประมาณสี่ชั่วโมงนิดๆนะครับ นี่เป็นเวลาสองทุ่มแล้วครับทุกคน สองทุ่ม อุ้ย รถตำรวจ รถตำรวจไล่ใครมาเนี่ย โอ้ แรงแท้ลูกพี่ แดดแยงตา เวลาเรา drop ตู้อย่างนี้ทิ้งไว้เราก็จะเอาเอกสารแล้วก็ถุงตัวอย่างใส่ไว้ที่หางนะครับ แล้วเดี๋ยวจะมีคนเขา ลากไปเอาของลงนะครับ เพราะว่าตู้ที่ผมรับมาวันนี้มีนัดส่งพรุ่งนี้นะ มันจะมีคนที่เขาวิ่งในพื้นที่นะครับ หน้าที่ของเขาวันต่อวันก็คือเอาตู้ที่ว่ามีคนเอามาส่งอย่างเงี้ย แล้วก็เข้าไปเอาของลงนะครับ ที่ลานจอดอันนี้ก็จะเป็นลานที่บริษัทเช่าที่ไว้นะครับ ก็คือเอาไว้พักของนะ ของมาก็คือ ก็จะมีคนเอาเข้าไปเอาลงนะครับ โอ้ รถตำรวจไปอีกแล้วนะ ไปไหนเนาะ ถึงแล้วครับ ที่บริษัทเช่าที่ไว้ก็จะเป็นที่ ที่ซ่อมรถนะครับ เป็นอู่ซ่อมรถนะ เป็นเหมือนศูนย์ซ่อมรถนะครับ เขาก็มาเช่าที่จอดไว้ข้างหลังครับผม เพราะว่าที่ลงของของโหลดที่ผมลากเนี่ยอยู่ตรงข้ามนี่เองนะ โรงงานอะ โอเค เราจะเข้าไปหาที่จอดกัน ที่เข้าก็ถอยก็แคบเหลือเกิน นั่งไป โอเคครับ หลังจากปลดตู้นั้นทิ้งไว้แล้วนะ อันนี้เราจะมาพ่วงตู้เดิมของเรานะครับ แล้วก็เอากลับบ้านนะ ลงไปเช็คระดับหน้าวัวก่อนนะครับ เพราะว่าไอ้รถแต่ละคันเนี่ย ความสูงของแผ่นหน้าวัวไม่เหมือนกันนะ อย่างคันที่เขาลากไปเมื่อกี้เขาต่ำมาก บางคันก็สูงนะครับ กลัวไอ้คิงพินจะ ไปข้างหน้านะฮะ โอเคครับ นี่เราก็จะมาพ่วงสายกลับบ้านกันทุกคน กลับบ้านได้เวลากลับบ้านแล้ว เดี๋ยวดูหมายเลขตู้ก่อน โอเค <laughs> บางทีกลัวลากไปแล้วผิดครับ ลากผิด ขาตั้งมันแข็งเดี๋ยวผมต้องไปกดเอาลมเข้าหางก่อน ให้มันยกหางขึ้นนะครับ ทีเวลาขาตั้งมันดำแข็งๆผมก็กดเอาลมเข้านะ ให้ landing gear มันขึ้นมาจากพื้นหน่อย มันแข็งครับ ตู้นี้ก็มีของแล้วทุกคน ตู้เดิมผม เดี๋ยวเราจะเอาไปส่งที่อินเดียนาวันจันทร์ครับ วันนี้ก็เพิ่งเป็นวันศุกร์ จะเอาไปพักบ้านด้วย นี่ก็เป็นแบบตู้ที่เขามาพักไว้เนี่ย มาแบบไปที่เดียวเลยนะ คือไปส่งตรงข้ามครับ ก็จะมีคนแบบวิ่งเอาเข้าเอาออกเอาเข้าออก ส่วนคนอย่างเราก็คือไปรับมาแล้วก็มาวางไว้ให้เขา เราก็เอาตู้เปล่าไปรับต่อเงี้ย แล้วก็มาวางตู้โหลดไว้ให้เขา เดี๋ยวเขาจะไปเอาลงเองนะครับ ก็นะ งานง่ายๆครับ เสร็จแล้ววันนี้ ห้าร้อย ห้าเกือบหกร้อยโลนะวันนี้งานเสริมวันนี้ แล้วก็มันจะมีค่าเอาของขึ้นด้วยนะครับ แต่ค่าของลงเราไม่ได้จ่ายเพราะว่ามีคนเขาไปเอาลง แต่ถ้างานไหนที่เราต้องลงเองเขาก็จะจ่ายนะครับ โอเคครับทุกคน เดี๋ยวผมจะรีบขอตัวเดินทางกลับบ้านนะ อีกตั้งเออเท่าไหร่อ่ะสองร้อยกว่าไมล์นะ หรือประมาณสี่ร้อยกว่าโลนะครับ น่าจะถึงบ้านดึกอยู่คืนนี้ ขอตัวครับ พบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ